ดูการเซตค่า Wi-Fi นะครับ ในเมื่อตัวอินเวอร์เตอร์ของเราเคยออนไลน์ได้แล้ว หรือว่ามีการสร้างแผนแล้วก็มีการ add Logger ไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราเข้ามาที่นะครับแผนของเรานะครับ เราไปที่ device นะครับ ไปที่ device แล้วไปที่ Logger นะครับอ่าแล้วกดเข้าไปที่ Logger นะครับ อ่าแล้วเลือกที่ สาม ขีดมุมบนนะครับ เลือก device networking นะครับอ่าเขาจะเข้ามาแบบนี้นะครับ เบื้องต้นให้เราจับคู่ Wi-Fi ในบ้านของเราก่อนนะครับ นะครับ จากนั้นเขาก็ test สัญญาณ Wi-Fi นะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ อ่าพอ test สัญญาณ Wi-Fi ใช้ได้แล้วครับ ต่อไปนี้เขาบอกว่าให้จับคู่นะครับตัว Logger นะครับ Wi-Fi ของ Logger นะครับ ตัวนี้ให้ไปดูได้ที่ตัวตูด Logger นะครับ จะมีเขียนไว้อยู่ นะครับอ่าดูเราให้เราสังเกตเลข สี่ ตัวท้ายก็ได้นะครับ จะขึ้นต้นด้วย เอ พี นะครับ ไปดูที่ตัว Logger นะครับ จากนั้นให้เรากดเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งตัว Logger ตัวนี้จะปล่อย Wi-Fi ออกมาเรากด Connect นะครับ จากนั้นเราไปค้นหานะครับ เพิ่มเครือข่ายนะครับ อ่าเพิ่มเครือข่ายนะครับ Logger ตัวนี้หมายเลขนะครับ ลงท้ายด้วยนะครับหนึ่งสี่สองสองนะครับ หนึ่งสี่สองสองนะครับ เราก็ไปหานะครับ หนึ่งสี่สองสองคือตัวนี้นะครับ นะครับ พอเรากดเชื่อมต่อเข้าไปแล้วเขาจะถามหา password นะครับ เราไปเอา password มานะครับ ที่ตัว Logger นะครับ นะครับใส่ปั๊บแล้วเขาจะทำการนะครับ ทดสอบสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับอ่าถ้าบอกว่าเชื่อมต่อแบบนี้ได้ให้กดย้อนกลับไปครั้งหนึ่งนะครับ กดย้อนนะครับ อ่าเขาก็จะเริ่ม config ตัว Logger ให้เรานะครับ อ่าถ้าจบแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ ต้องเป็น Wi-Fi สองจุด สี่ จี เท่านั้นนะครับ จากนั้นให้รอสักครู่นะครับ ตัว Logger ของเรานะครับ จะขึ้นออนไลน์มาแบบนี้นะครับ